สวัสดีครับ ผม Mr. Flower ครับผม กำลัง แซะพิทูเนีย แล้วก็เอาย้ายลงกระถาง ไม่ใช่กระถางนะที่เพาะใหม่ครับผมเป็นต้นกล้าเป็นต้นกล้าไป นี่ฮะยังเหลืออีกเยอะเลย <laughs> เก็บก่อน พอโตขึ้นมาหน่อยก็ย้ายมากระถาง รางยาวก็ได้ครับใส่2ต้นลงไปอย่างนี้เลยครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ รางยาวก็อยู่ประมาณสัก50 เซนนะครับผม ส่วนพวกนี้ก็จะประมาณ80 เซนครับผม โอเคเยอะแยะไปหมดเลยเก็บก่อน ขออนุญาตเก็บก่อน อันนี้ก็ เป็น เวอร์บิน่า เกลียครับดอกสีแดง ตอนนี้ยังไม่เต็มครับผมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ก็ จัดฉากใหม่ <laughs> เอาซุ้มออก แล้วก็ทำฉากพอหลังจากเอาซุ้มออกไป ได้วันเดียวฝนตก7 วันรวด <laughs> เปียก โอเคมี FC ถาม Mr. Flower มาว่า บ้านไม่มีแสงแดดเลย เป็น ตึกคอนโดหรือว่า อะไรสักอย่างที่เป็นระเบียงบ้านนะครับไม่มีแสงแดดมีแสงแดดน้อยมาก 2-3 ชั่วโมงอยากจะปลูกดอกไม้บ้างปลูกพิทูเนียไม่ได้ครับผมพิทูเนียต้องการแสงแดด 6-8 ชั่วโมง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว Mr. Flower จัดให้ แบบอยู่ร่มลำไรอะครับผม มา อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ใบอะครับผม ที่แสงแดดไม่มากก็ปลูกได้ครับผม ตามไปด้วย เยบิล่า <laughs> เยบิล่าเนี่ย ก็ใช้แสงแดดน้อยครับผม แบบร่มลำไรบางๆ กลางคืนก็ใช้แสงไฟช่วยหน่อยก็จะ ทำให้สังเคราะห์แสงได้เพิ่มขึ้นนะครับผม กระถางมา Mr. Flower จะใช้กระถาง ทรงยาวประมาณ50 เซนนะครับผม หรือ จะใช้กระถาง สีขาวนี่ก็ได้ครับผม หรือมันมีหลายรูปแบบที่จัดได้ครับมันเป็นสวนกระถางเล็กๆวางไว้ตรงระเบียงบ้านหรือว่าวางไว้ตรงที่ หน้าบ้านหรือโต๊ะกินข้าวก็ได้ครับ อ่ะลองปลูกดูสมมติว่าจะปลูกในกระถางสีขาวนะครับผม Mr. Flower จะฟอร์มไว้ก่อนยังไม่ได้ปลูก เราก็จะใส่ จะได้กี่ต้นเอ่ย ใส่บิโกเนียเข้าไป เวอร์บิน่าเข้าไป เยอร์บิล่าครับผมขอโทษที นี่ฮะ ใส่ นี่จะใส่แบบนี้ก็ได้ครับผม จะปลูกง่ายๆเลยเอา3ต้นรวมกัน ก็เก๋ไก๋ครับผมอันนี้สีแดงสีขาว อ่ะลองเอาสีแดงล้วนๆดิ นี่ก็อย่างนี้ก็ได้ครับผม ก็ดูสวย หรือจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปด้วย เฟิร์นใบก้านดำนี้ก็ได้ครับผมถึงว่าเพิ่มเข้าไป แค่2อย่างนี้ ก็จะดูมีมิติแล้วครับผม หรือจะเอาแบบ3อย่างเข้าไป <laughs> แทรกเข้าไปแบบประมาณว่าเฮ้ยฉันเกิดมาจากตรงนี้นะ <laughs> มายังไงเนี่ย เอาถ้า ว่างๆฮะถ้าเอาลงดินก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะบังเอาอยู่ข้างหลัง ก็ดูสวยอะครับผม อ่ะเอาออกก่อน นี่เป็นกระถางหรือจะเอาแบบนี้ ก็ดูสวยอะครับผม มีเฟิร์นก้านดำแทรกเข้ามาหน่อยนึงแล้วก็มีเล็บคุด ใบด่างๆเข้ามาหน่อยเพื่อปิดบังใบสีเขียวของ เยอร์บิล่าครับผม เยอร์บิล่านี่ปลูกง่ายครับผม แดดบางๆเนี่ยเอาอยู่ครับ อ่ะเอาออกก่อน อันนี้เป็นกระถางทรงกลมนะครับ แต่ Mr. Flower ไม่เอา Mr. Flower จะเอากระถางรางยาว ซึ่งมันใส่ได้เยอะกว่า แล้วก็สวยกว่าเวลาไปแขวน อย่างนี้ก็ตามระเบียงบ้านนี้ก็ได้เลยครับผมสำหรับคนพื้นที่น้อยหรือว่า เอาวางไว้โต๊ะกินข้าวก็ได้ครับผมวางไว้กลางๆ แล้วก็นั่งกันสองคน จ้องตากัน <laughs> แต่ถ้านั่งคนเดียว ก็แนะนำให้ใช้กระจกบานหนึ่งนะฮะจ้องตาตัวเอง <laughs> กินข้าวไป โอเคครับผม อ่ะปลูกเลย เดี๋ยวเลี้ยงก่อนดีกว่าไหม เพื่อเป็นไอเดียสำหรับคนสับไปสับมาก็ได้ครับผมอ้าวใส่ เยอร์บิล่าเข้าไป3ต้น เนี่ยฮะ โอ้ เราจะใส่เฟิร์นเข้าไปเฟิร์นก้านดังเข้าไปแทรกเข้าไป ตรงข้างหน้านี้ก็ได้ครับผม หรือจะใส่ เล็บคุดเข้าไปข้างหลัง ให้ดูสวยงามเข้าไปอีก ก็ได้นะครับผม จะใส่ pepper องุ่นเข้าไปอีกขอบๆหน้าๆนิดๆโอเคครับ <laughs> อุ้ย หรือจะใส่ ภูทองเข้าไป ให้ย้อยลงมานี่ก็ได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวจะจัดเลย เพราะถ้าใส่กระถางนี่จะใส่ได้ไม่เยอะครับผม เอาออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใส่วัสดุในการปลูก อย่าพยายามปลูกไม้ในกระถางนี่ให้มันระบายน้ำดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ร่วนซุย แล้วก็ไม่อมน้ำมากเกินไปครับผมถ้าอมน้ำแฉะเกินไปก็จะรากเน่า Mr.flowers ก็จะใช้ แกบ2 ส่วนหรือว่าแกบ3 ส่วนขุยมะพร้าว1 ส่วนก็ได้ครับผมหรือว่า แกบ2 ส่วนขุยมะพร้าว1 ส่วนก็ได้ครับแล้วแต่ต้นไม้กินน้ำเยอะเปล่า ใส่ลงไป นี่ฮะ ใส่แกบลงไปก่อนครับผมแกบขุยมะพร้าว รองก้น ด้วย ธาตุอาหารรองครับผมสำคัญ มีสู4 ตัวปุ๋ยเม็ดนี้ ปุ๋ยสูตรนี้ปุ๋ยของ บริษัทไหนไม่รู้ <laughs> จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแล้วก็โบรอนนะครับผม4 ตัว เป็นรองพื้นไว้ก่อน เพราะว่าในขุยมะพร้าวกับแกบเราไม่มี ธาตุอาหารใดๆเลยครับผมสัก 10-20 เม็ดครับผมจะใส่เยอะเดี๋ยวใส่เยอะจะใบไหม้เพราะเขาไม่ต้องการเยอะต้องการธาตุอาหารหลักเยอะมากกว่าเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับผมแต่ธาตุรองก็สำคัญรองลงมาครับต้องมี แล้วก็จะมี ธาตุเสริมอีกพวกจุลธาตุพวกเหล็กทองแดงสังกะสีโมลิบดีนัม แมงกานีสอะไรพวกนี้ต้องการนะฮะ ฉีด10 วันครั้งยิ่งดีครับผม ใส่เยอบิล่าเข้าไป ถอดออกมาจากกระถาง นะครับ จะมี เอาสีแดงนี้ไว้ตรงกลางดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีหลายสีมากครับเป็นเยอบิล่าของ สายพันธุ์ของเอกาอาโกครับผมแต่เอกาอาโกเขาไม่ได้ให้มาครับ <laughs> ซื้อมา แพงเหมือนกันแล้วครับผมต้น140อุ้ยทำคลิปบนนี้ เดี๋ยวค่อยไล่ราคากันเอาแต่ก็ถ้าเป็นความสุขอย่าไปเสียดายตังค์ครับผม มา เยอบิล่า นี่ฮะ ก็จะออกมาแนวนี้ Mr. Flower จะใส่ ข้างหลัง ด้วย เล็บคุด ต้น30 บาทต้นเล็กๆครับ เล็บคุดเข้าไปแทรกเข้าไปหน่อยนึงครับผมเพื่อให้มีมิติขึ้นมา ออกยาก กระถางเริ่มเล็ก <laughs> นี่ฮะ ก็จะแทรกขึ้นมา ตามไปด้วยเฟิร์น ใบก้านดำครับผมเฟิร์น จะแทรกตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับผม เดี๋ยว Mr. Flower เหยียบกล้องมาใกล้ๆครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม ใส่เฟิร์นข้างล่างใบก้านดำเข้าไปแซมเข้าไป เอาตรงไหนดี ตรงข้างหลังนี้ให้กัน นี่ครับผม ย้ายได้นะครับผม <laughs> เรายังไม่ได้ปลูกยังไม่ได้ฝังดินลงไปแล้วก็ย้ายกลับไปกลับมาได้ครับผม นี่ครับ อะไรใส่เข้าไปอีก เปเปอร์องุ่นเข้าไปแล้วกันใบนี้สีสวยอะครับผม ต่ำๆหน่อยก็จะเรียงลงมาได้สวยอะครับผม ถ้าต่ำไปก็ เติมด้วยขุยมะพร้าวลงไปครับผมให้สูงขึ้น นี่ฮะก็จะสูงขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง เสริมเข้าไป มันจะเบียดเบียดกันอย่างนี้นะครับผม แต่แล้วค่อยจะแต่งเอา นี่ฮะ ใส่อะไรได้อีก ยิงใส่ อันนี้ก็ได้ไหมภูทองไม่เข้าครับผม เอาแค่นี้ก่อน <laughs> และที่เหลือก็จะเป็นการใส่ดินนะครับไม่ใช่ดินวัสดุ ซึ่งเป็นร่วนซุยมากครับแก้วขุยมะพร้าว เนี่ยค่อยๆใส่ไปครับ อาจจะมีที่ตักด้วย <laughs> แต่มิสเตอร์ฟอร์ว่าถนัดมือ ใส่ให้เต็มเลยครับผม ปลูกคล้ายๆกับสวนกระถางพื้นที่เรามันน้อยอะครับ เราสามารถปลูก เป็นสวนรวมกลุ่มแบบนี้นะครับผสมผสานลงไป ก็จะได้ดูสวยงามครับ ค่อยๆใส่ครับผม ปลูกดอกไม้ต้องชิวๆ <laughs> มีเพลงฟังยิ่งดีอะครับผม จะได้ชิวๆเช้าๆนะปลูกตอนเช้าๆแดดจะไม่ได้ร้อน นะ เขย่าเขย่าเขย่าให้ดินมันให้ กาบมะพร้าว ไปทั่วๆครับผม นะฮะก็จัด เรียงหน่อยนึงครับผมตอนนี้กำลังดอก จริงๆ ใส่สีขาวเข้าไปอีก <laughs> เต็มครับผมเอาแค่นี้ก่อน ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม นะดูทางนี้สิ ถ้าอยู่ข้างหลัง ก็จะได้มีมิติหนึ่งอยู่ประมาณนี้ครับผม ถ้าอยู่ข้างหน้า ถ้ามีกระถางใหญ่ ก็ใส่ได้เยอะมากกว่าเก่าครับผม แต่ ถามว่ามันจะอยู่ได้นานไหม ก็ค่อยๆตัดแต่งนะครับเฟิร์นนี่ก็จะยาวขึ้น ส่วน เยอเบล่านี่ก็จะอยู่ทรงตัวอย่างนี้ครับดอกดกดอกเรื่อยๆครับของพยากาไอโกเขาครับผม ใส่ดินเข้าไปอีก เพื่อต้นจะได้ตรง ใส่ให้แน่นเลยครับผม โอเคเสร็จแล้วครับผม ลองไปปลูกกันดูไม่ต้องเอาตาม Mr. Flower ก็ได้ครับผม แค่จัดเรียงให้ดูสวยผสมผสานต้นไม้นู่นนี่เข้าไป ก็จะได้เก๋ๆตั้งบนโต๊ะกินข้าวในที่ร่มลำไร หรือว่าแขวนตรงระเบียง ก็ดูสวยงามครับผม โอเคฝนจะตกอีกแล้ว <laughs> จบดีกว่าขอบคุณมากครับที่รับชม Mr. Flower ครับ